สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว BMX4 นะครับ รหัสตัวถังตัวนี้ชื่อ G02 นะครับ เป็นแฟนเพจมาจากอุตรดิตถ์เข้ามาจัดล้อแท้นะครับ เป็น Strance SF10 สี matte black นะครับตัวนี้ขอบ 20 ตัวนี้หน้ากว้าง 9 นะครับ ข้างหลังอยู่ที่ 10 นะครับ Offset 42 ข้างหลังอยู่ที่ 38 นะครับ ส่วนยางที่ใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็น Bridgestone ALENZA นะครับ ขนาดยางหน้า 245 45 20 นะครับ ขนาดยางหลัง 275 40 20 นะฮะ นี่ครับใส่มาสวยสดงดงามมากครับ สี matte black ตัวนี้นะฮะเข้ากับรถสีขาวเป็นอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆท่านไหนสนใจในแบรนด์ล้อแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Strance ล้อนิดหรือแบรนด์อื่นๆครับติดต่อสอบถามมาที่เพจร้าน SSR MAX TIRE รัตนาธิเบศร์นะครับ หรือเบอร์โทรนะฮะ0624742941 นะครับผม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม